บายดีคนมันคานอีกเถื่อนึงเนาะพลททานายไทยถักดวงของคนมันคานจะเริมมีผลตั้งแต่วันที่สี่หาวันที่สิบเอ็ดเดือนมีนาคมเน้อปี 2, 000, สองพันสี่พุทธศักราชสองพันหาหกสิบเจ็ดเนาะจะเป็นแนวใดเนาะดวงของคนมันังคานขอเปิดไพ่พาดวงหนึ่งใบทําอิฐเนาะของคนมันังคานเพื่อนบอกว่าสิบดาบสิบดาบมาบอกว่าในส่วนเวลาเนี่เนาะมีเหลืองตกมกุกตกใจเนาะมีเหลืองเขียด เออมีเหลืองอุกอังทั้งท่งทวงมืดเบิดเปดด่านหาทิศทาง,งโซอกบหูโบเขานาะต้องมีสติเนาะต้องใจเย็นเนาะเจ้ายาใส่คาเบาทีฮักหานตัวเองและยาใส่คาเบาทีฮักหานสำหรับคนอื่นพอว่าคนวันข้าเนานะเพิ่นบอกว่าหนึ่งเนาะเป็นคนที่มีความเขียดฟังใจมีความอาฆาตสูงเนาะเป็นคนที่มิดสงบแต่เมื่อเหตุแล้วทำแล้วเนาะกับคน วันข่านนี่คนวันขานจะตอบโจทย์แบบหายคนที่ว่าก็ทําอยู่นี่แบบบหุสึโตเจ็บแบบจําที่สุดเลยเนะาะเหมืนว่าในส่วนเวลานี่เนาะการเงินการงานของคนวันข่านถือว่า มีควมหยุ่งอยากซับสนเนาะอึดอัดเหมืเบิดแปด,ดและจะได้รับขาวสิ่งที่บ่ขาดคิดสิ่งที่บ่ขาดฟันเกิดขึ้นกับตัวเองเนาะในบางขังบางเถื่อเนาะปัญหาที่ตัวเองคิดเนาะยาสูอยู่ในมุมมองของตัวเองจนเกินไปจงเปิดโลกกว้างเปิดดิไซย์ทั์ของตัวเองออกมาสู่โลกกว้างแล้วบอกว่าเข้าเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ยืนอยู่บนหนาโลกนี่ ทุกอย่างที่คนอื่นมีเฮาก็สามารถมีได้เนาะยาสูญญ์ทอจิตใจตัวเองยาหัอทอยาลั่นทดกับตัวเองเรืองพูดมาว่าคนวันอังคาาเนานะหายปล่อยว่างในบางเหลืองเนาะสิ่งที่มันโหดหายเอิญมาบทเฮียนอีกบทเฮียนเก่าแล้วเฮาจะกล่าวไปสู่บทเฮียนไหมเฮาจะเห็นอย่างไรในข้อนี้เนะาะไพซิบดามาบอกว่าอยากหายคนว่นอังคาาเนานะปล่อยว่างในบางเหลืองเด้อนะยาโหดหูจนเกินไปในบางเหลืองอาจจะทําให้เฮา เหตุให้เฮานี่มีความเจ็บปวดเหตุให้เฮานี่มีความสูญเสียเหตุให้เฮานี่มีความเสียใจเครียดเนาะหลายเหลืองหลายอย่างในต้นอาทิตย์นี้คนวันอังคารจะมีความเครียดและการเงินเนาะจะฝืดเครื่องเนาะอึดอัดที่สุดหาทิศทางเขาก็บ่ได้เนาะเพิ่นบอกว่าส่วนผ้าใบที่สองเนาะเพิ่นบอกว่าเห็นบก่กไม่หยังนี่เดอ e h y d r o f a เนาะ h y d r o f a มาบอกว่าคนวันอังคาร จะผ่านมอละสมวิธีชีวิตทีมีค่วมหยงหงาทีมีค่วมสับสนทีมืดเบิด8ดดานได้ทุกทีตัวเองมีต้องดับด้วยด้วยเ่าด้วยจิตทีสงบต้องมันไว้ผ่าสูตรมนเนาะเพื่อสางท่านปรมีอุทิศบุญกุศลให้แกทรัพย์พัสดกให้แกเจ้ากรรมนายเวทแล้วเจ้ากรรมนายเวทจึงจะปลดปล่อยชีวิตเจา้าเนาะหายรุดผลจาก โขกรรมที่จะเป็นอยูเนาะเพิ่นบอกว่าคนวันอังคารเนาะส่วนอากาศส่วนกลางอาทิตย์เนาะของวันที่สี่ไปหาวันที่สิบเอ็ดเดือนสามปีสองพันสาวสีน่นีเนาะส่วนกลางอาทิตย์คนวันคา้าจะเริมขีค่ายปัญหาได้ด้วยตัวของตัวเองและจ้ามีผู้ช่งคุณอาวุธเนาะหรือว่าผู้ทีมีประสบการณ์หรือว่าผู้ทีมีปรมีเนื้อเฮาเนาะเออเขามาก ถอท้อนบทเฮียนแบ่งปันบทเฮียนและก็แก้ไขปัญหาให้กับคนวันข้านได้เนาะเพิ่บมาว่าห้กับคนวันข้านถ้าหาว่าคนวันข้านเนาะมีเหลืองมีคดีค่วมมีคำปาคำเบาขืนห้องขืนศาลเนาะไผ่ใบนี้มันมันสื่อออกมาเนาะถาว่าคนวันข้านในชีวิตความนจริงของบางคนใดหนึง่งเนาะหากมีเหลืองมีค่วมมีคำปาคำเบาเนาะที่อ่าใส่มีปากามีเสียงมาสิซะ จะผ่านไปด้วยดีเนาะจะมีคนเขามาแนะนําและหาการสวยเหลือและสิ่งที่สําคัญการที่จะไหวพระขอพรทุกๆวันพ่อ้นนะัจะประสิทธิผลใหากับคนบันค่าคนบันค่าจะได้หบหมากผลในสิ่งที่ขอหนะ้าโอกาสเวลาปัจจุบันนี้เนะาะไพอยากบอกว่านาเวียการเงินกันงานของคนบันค่านเนาะในกลางอาทิตย์นี้เนาะ จะ่านไปด้วยดีและจะมีผูเขามาสวยเหลืออุปถรรัมภ์ซัพพอร์ตให้เท่าใดเนาะเฉพาะคนมันผ่านเนาะส่วนคนที่มีคูเนาะคนบอกว่าหากแบบัหากแบบหักแบบห่างไกลหักแบบบผูกพันเซตเรตติง้งแต่บผูกพันคนบอกยังสีเนาะไผ่อย่า,นะา,ยอยาบอกอยังสีเด้อแล้วอยากบอกว่าคนที่เป็นโสดในส่วนเวลานี้อุกบกอุกใจในหนาเวียกการงานในการลงมือทำธุรกิจเนาะในการขา,ขาย อยากการขาขายอยากโศบเศร้าโบอยากเคลื่อนไหวเนาะการเงืนอยากตึงตึงมือเนาะถ้าหาว่าคนทีมีคููแล้วจะอยู่ห่างไกลกันใส่คําปากคาเบาทีหมาดหมางหัวใจเดิมพันอกว่าให้คอยคีดคอยพิจารณาเดิมพันมาคนมันข้านทีจะดับจิตเจ้าได้เนาะจะดับจิตใจที่ว่าห่อนห้นชีวิตของเจ้าได้เนาะเจะ้าตองมันเสริมดวงไว้ผ่าศูนย์มให้กับตัวเองหายหลายๆเนาะแล้วทุกอย่างจะดีคือผ่าน บทสูตรมนต์ทีเปิดดวงเปิดโศกเปิดสัพท์หายแก่คนวันอังคารเนาะแมจะบอกหนึ่งสูตรปามีเนาะอันที่สองสูตรพุทธคุณนลอยเปดเถ้อแล้วแพรเมตานังภาวนาจิตเนาะแล้วจะดีขึ้นเน้ออันนี้ไผ่ผ่าเห็นมาทุกคนเขาเลยมาไผ่ผ่าสังขรารเนาะส่วนไผ่ใบที่สามเนาะของคนวันข้าเนาะเจ็ดดาบมาบอกว่ายาภาวะภาวะวงยากังบลในเรื่องทีมันผ่านเขามาในชีวิตเนาะทุกคนย่อมมีเหตุการณ์ที บอดีเกิดขึ้นเพื่อหายมากอนแหลสังซาหายจิตใจองเฮานี่มีความแข็งแหงข้นเนาะเฮ้าตรงฟั่งหูไหวหูเฮ้าตรงเสือในคุณงามความดีต้องรัทธาในสิ่งที่เฮ้าเสือถือแล้วทุกอย่างจะเกิดข้นเนาะเพิ่นบอกว่าคนมัานังข่าเนาะถ่ายอาทิตนี้เนาะเพิ่นบอกว่ายาลังเลในการตัดสินใจ้าหากว่าจะตัดสินใจเด็ดขาดเด้อไพ่อยากบอกว่าให้เจ้าตัดสินใจตั้งหนาไม้ควมว่าไผ่บอกว่า ไปตายเอาดาบหนาเนาะทาบได,ด้ดียาสุวรรณมาทางหลังไผ่ไผ่มันบอกยันสี่เด้ออันนี้แม่อ่านตามหนาา้าไผ่เนาะแต่ไผ่อยากบอกว่าสิ่งที่เจ้านับถือบูซาสิ่งศักซิ์กำลังเปิดทิศเปิดทางให้เจา้าแต่ไผ่อยากาเพิ่นอยากเตือนจะว่าเจ้ายาสุขิดเหลืองเกาๆหลายเนาะให้จะเริ่มตนซีวิตใหม่เริ่มต้นในการกระทำใหม่ๆแล้วทุกอย่างเจ้าจึงจะดีข้นเด้อคนบันขาลเนาะเัพาะอาทิตนี้เนาะกลาง ต้นอาทิตย์จะมีเหลืองตกมกตกใจเหลืองหุ่นแห่งบุญไหวซับสนเนาะในหนาเวียกการเงินการงานของเจ้าส่วนกลางอาทิตย์มาเนาะเจ้าจะมีพ้นที่ว่ามีซิดมีอำนาจมีจิตใจเมตตาเนาะเป็นผู้ใหญ่ผู้ชายจะหายค่วมสวยเหลือเจ้าเนาะแนนำในสิ่งที่ดีให้เจ้าแลยจะสวยให้เจ้าหลอดพผลผล่านวิกฤตที่เจ้ามีมลสุมอยู่หนาเวลาปัจจุบันนี้เนะาะไพ่อยากบอกว่าให้เจ้าลืมเหลืองอดีตแล้วสิ่งใหม่ๆจึงจะเกิดขึ้นยาภาวะภาะวงยากังวลกับเหลืองทีมัน หวยหวยเนาะกับสีวิตีผ่านมาเนาะไพ่บอกว่าหายเจ้าเริ่มตนใหม่สียางไปทางหนากะยางเนาะเออสตารินใจไปตายทางหนาก็ใหายไปเนาะบอให้กลับมาคิดเหลืองทางหล้างบอให้จมเสียดมเสียดายเนาะในสิ่งที่มันเปื้อนเปื่อนในสิ่งที่มันโหดหายกับสีวิตเท่านะไพบอกว่าหายปล่อยว่างไปกับการวลาหายปล่อยว่างไปนําอากาศเนาะเพ่บอกว่าถ้าเจ้าเสือแลศซัทธาในสิ่งที่เจ้าบูษะในสิ่งที่เจ้าก็ทําเจ้าจงปฏิบัติ ต่อไปเนาะสื่อเสริมดวงของคนวันอังคารเนานะสูตรปรมีสามสิบนะถดเนาะท่านาปรมีสัมปันโนท่านาอุปรปรมีสัมปันโนสูตรไปเนาะเท่าทีตัวเองสูตรได้แล้วสูตรเสริมดวงด้วยพุทธักคุณเนาะพุดธคุณหนึ่งลอยแปดเทือ่อเนาะเมื่อหนึ่งหายได้ลอยแปดเทื่อเนาะสูตรขาบเสาขาบแรงเนี่ยแต่เนาะเพื่อนบอกว่าคนวันจันเนาะเออคนวันอังคารเนานะขอโทษเนาะดวงของหลาบลอย ถ้ามมีบอบยังบบมีเถื่อเนาะส่วนเหล็กหนาไผ่ของคนวันขาดเนะาะจังหน่อยเมย์จะบอกและฮามาสลูปไห่คนวันข้าวในเวลาปัจจุบันอาทิตย์ที่4วันที่11นี่จะเป็นแนวใไดเดอะเมจิกเซียนเดอะเมจิกเซียนมาบอกว่าคนมนันงคารเนาะจงเสื่อมันในสนัทธาในความดีเสื่อมันพลังคุณงามความดีพลังแหง่งพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณแล้วเจ้าจะผ่านไปผมบอกว่าซิกเซนเจ้าแหงเนาะในส่วงอาทิตย์นี้ แต่เจ้าเจ้าฝันได้โศกจากความฝันเนอะเออไพ่บอกว่าเจ้าจะได้โศกจากความฝันขอให้เจ้าใส่สติเนาะในการดำรงชีวิตหายไร้ขืนเนาะยาขาดสติทุกอย่างเนาะต้องเป็นไปด้วยกดแห่งกรรมแต่ยาเฮ็ดหายยาหายกดแห่งกรรมนี่มากกดดันเข้าจนเกินไปดเ,ออเด้อเออไพ่เดลเมจิกเซียมาบอกว่ายาหายกดแห่งกรรมนี่มากกดดันเข้าจนเกินไปเ้าเป็นเจ้าของชีวิต เ้าต้องบริหารชีวิตของเขาเองเนาะคนมันคานฟังใหมเด้อเ้าต้องบริหารชีวิตของเขาเองแล้วทุกอย่างจึงจะผ่านประสบไปด้วยค่วมหลาบลืนะ่นเนาะส่วนหนาเวียการเงินกันงานผลบอกว่าตอนนี้การเงินยังตึงเบิดอาทิตย์เด้อการเงินยังตึงเบิดอาทิตย์มีแต่ว่าใส่ค่วมนุ่มนวดเนาะใจเย็นยาขาดหวังยา คิดร้ายเนาะในส่วงเวลาคนวันค่านี่ส่วนร้ายนี่อยากจะเป็นโลกโลกซึมเสาเนาะเป็นโลกไบโอกคิดร้ายคิดกับปัญหาที่ว่าเกิดขึ้นเนาะคิดเรื่องของคนอื่นกับยังเก็บเอามาคิดพอสนั่นแล้วเนาะเดอะเมจิกเซียนมาบอกว่าถ่ายอาทิตย์นีเนาะจะมีความดีเกิดขึ้นและถูกปัญหาที่ว่าเมิดเบิด8ดด่านเนาะคิดหาทางออกสบบกเขาได้จะมีผูเขามาช่วยเหลือแนะนําดําเนิน าการวางแผนหนาเวียของจ้าหายพานไปโดยดีเนาะส่วนเลขหนาไพ่ของคนวันค้านเนาะจะมีเลขฮาโอ้เลขหามาแหงเด้อเลขหาเลขหาละไก็เลข,เ,ลข,ละะเ,ลขเจ็ดโอ้คนวันค้านนี่เนาะที่ว่ามีเลขหาเลขหา,ล,ขาละไก็เลขเจ็ดเนาะที่ว่าถ้าหากว่าผู้ใดอยากเอาไปจบเสียงกะซุ่มเสียงใดเดอ้อ เขาฟังเนาะคนวันขานเขาฟังเนื้อหาของไผ่ที่ว่าเมอ่านออกมาเนาะบห้ซีเรียดเดอ้อเออฟังเพื่อเป็นค่ายเขียนฟังไวเพื่อเป็นบทเหียนเนาะในการดำรงชีวิตในเต่ละมือแต่ละวันเนาะ